เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
สวัสดีครับเกาะติดคนเสื้อแดงแกะรอยขบวนการล้มเจ้าในวันนี้นะครับเราจะไปตรวจสอบนะครับความเคลื่อนไหวของกลุ่มนิติราษฎร์นะครับหลังจากที่ออกมายื่นข้อเสนอให้กับสังคมได้รับทราบนะครับโดยเฉพาะเงื่อนไขของการที่ให้ผลพวงจากการทำรัฐประหารเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2549 นะครับยกเลิกไปทั้งหมดนะครับและขณะเดียวกันล่าสุดนะครับก็เป็นอาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์รักษาการประธานนปช.ที่บอกว่าทิศทางดังกล่าวนั้นถือว่าเป็นยุทธศาสตร์เดียวกับกลุ่มนปช.ซึ่งก็จะเป็นคำตอบนะครับว่าแท้ที่จริงแล้วกลุ่มนิติราษฎร์เป็นกลุ่มเดียวกับคนเสื้อแดงใช่หรือไม่นะครับ
ถือเป็นข้อเสนอที่คงมีการวิพากษ์วิจารณ์ไปอีกระยะใหญ่สำหรับการทำงานของคณะนิติราษฎร์ซึ่งวันนี้มีการตั้งคำถามกับในหลายประเด็นจากหลายฝ่ายขณะคนเสื้อแดงก็ออกแรงสนับสนุนพร้อมแสดงอาการตอบโต้แทนคณะนิติราษฎร์ต่อผู้ตั้งข้อสงสัยอย่างดุเดือด
ก็อยากจะ แจ้งกับประชาชนทั่วไปว่า แนวร่วมทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญของเราในขณะนี้ก็คือคณะนิติราษฎรนั่นเอง เขาคือแนวร่วมทางยุทธศาสตร์หมายความว่าเรามีเป้าหมายทางยุทธศาสตร์แบบเดียวกัน ก็คือยกเลิกรัฐธรรมนูญ 50 นะคะแล้วยกเลิกทุกอย่างที่มาจากทางกฎหมายของคณะรัฐประหาร เพราะฉะนั้นคำประกาศของนิติราษฎร์จึงสอดคล้องกับเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ของนปช.เพราะฉะนั้นนปช.ก็สนับสนุนอยู่แล้วนั่นเองค่ะ
ขณะที่จากการตรวจสอบของสำนักข่าวทีนิวพบว่านายสุนัยจุลพงศธร สส.พรรคเพื่อไทยก็เป็นอีกคนหนึ่งที่หยิบยกเรื่องนี้มาพูดในรายการตาสว่างออกอากาศผ่านวิทยุออนไลน์เมื่อวันที่ 27 กันยายน 2554 ด้วยการชื่นชมการทำงานของคณะนิติราษฎร์ด้วยการเชิดชูว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่กล้าประกาศนำความคิดไปสู่การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประเทศซึ่งนายสุนัยเชื่อว่านี่เป็นการก้าวเดินที่ถูกทางแล้ว เพราะเหตุผลที่ว่าความเห็นของคณะนิติราษฎร์ได้รับเสียงต่อต้านจากหลายๆฝ่ายทั้งที่โดยหลักวิชาการควรถือว่ากระแสทักท้วงเป็นสิ่งที่รับฟังเพื่อการพิจารณา แต่กับกรณีนี้นายสุนัยเลือกหนุนคณะนิติราษฎร์สุดลิ่มว่าเป็นการทำงานที่ได้ผลไม่เท่านั้นนายสุนัยยังเชื่อว่าจุดเริ่มต้นของคณะนิติราษฎร์จะนำไปสู่การขุดรากถอนโคนอำนาจเผด็จการที่มีบทบาทสำคัญในการโอบอุ้มอำมาตย์ซึ่งถ้าประเทศไทยไม่มีการเปลี่ยนแปลงในจุดนี้อนาคตภายภาคหน้าโอกาสของอำมาตย์ก็จะกลับมาแย่งชิงอำนาจของประชาชนอีกครั้งเหมือนที่เคยเป็นมานับตั้งแต่เหตุการณ์เดือนตุลาคมพุทธศักราช 2514 ถึง 2516 ขณะเดียวกันนายสุนัยยังพาดพิงกระบวนการศาลยุติธรรมว่าทำตัวเป็นข้ารับใช้อำมาตย์เผด็จการอย่างไม่โงหัว ระบบศาลมันค้ำพูดแค่นี้ไม่ต้องอธิบายก็รู้กันอยู่แล้วว่ามันค้ำอะไรรู้อยู่ว่ามันเป็นโครงสร้างที่คอยขวางประชาธิปไตยอำนาจประชาชนและขัดขวางความอุดมสมบูรณ์ของการพัฒนาดังนั้นถ้าคิดจะสร้างบ้านเมืองใหม่ก็ต้องรื้อโครงสร้างเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างขุดรากถอนโคนซึ่งก็โดยหลักใหญ่ใจความก็ทำให้พอมองเห็นภาพแล้วว่าในซีกฝั่งเพื่อไทยและกระทั่งนักการเมืองสีแดงคิดอย่างไรและคาดหวังขนาดไหนกับแนวคิดของคณะนิติราษฎร์ที่สำนักข่าวทีนิวเชื่อว่ายังคงต้องถกเถียงในข้อดีและข้อเสียไปอีกระยะบนการสุ่มเสี่ยงทางการเมืองที่อาจเกิดขึ้นในรูปใดรูปแบบหนึ่งเพราะผลประโยชน์ดังกล่าวมีความเกี่ยวเนื่องกับตัวพันตำรวจโททักษิณชินวัตรและการดำรงอยู่ของสถาบันพระมหากษัตริย์ แต่จุดที่น่าสนใจก็คือสิ่งที่นายสุนัยเปิดประเด็นไว้ล่าสุดบังเอิญมาสอดรับในระดับสำคัญกับเป้าหมายที่สังคมคนเสื้อแดงพูดถึงมาโดยตลอดก็คือเรื่องการเปลี่ยนแปลงประเทศซึ่งล่าสุดนายชูพงษ์ถี่ถ้วนหรือนายชูพงษ์เปลี่ยนระบอบก็แสดงความเห็นผ่านรายการทางออกประเทศไทยทางวิทยุออนไลน์ตอกย้ำให้มวลชนคนเสื้อแดงเชื่อว่าความศรัทธาต่อสถาบันเบื้องสูงกำลังอยู่ในจุดถดถอยลงเรื่อยๆทั้งที่ในโลกแห่งความจริงก็เป็นที่รับรู้ว่าในยามที่บ้านเมืองแย่งชิงอำนาจและฐานมวลชนพระมหากษัตริย์ที่แม้จะทรงอยู่ในช่วงของการประทับฟื้นฟูพระวรกายก็ยังทรงงานหนักเพื่อประสบนิกรของพระองค์โดยไม่แบ่งฝักแบ่งฝ่ายแต่ประการใดๆทั้งสิ้นและส่งผลให้พลังแห่งความศรัทธาต่อล้นเกล้านับวันจะยิ่งเพิ่มพูนมากขึ้นเรื่อยๆทั้งนี้เหตุผลหลักที่นายชูพงษ์เลือกพยายามโจมตีศรัทธาในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็แทบไม่ต้องอธิบายว่าเพราะอะไรเมื่อย้อนกลับไปพิจารณาจากสิ่งที่นายชูพงษ์นำเสนอมาโดยตลอดในเรื่องการเปลี่ยนแปลงการปกครองประเทศโดยอาศัยข้ออ้างจากคำกล่าวหาเรื่องความเสื่อมที่เกิดขึ้นนั่นเองประเทศไทยวันนี้ฝ่ายที่พยายามจะรักษาระบอบเก่าๆเอาไว้พยายามจะดิ้นรนรักษาแนวทางระบอบประชาธิปไตยหรือที่เรียกว่าฝ่ายเจ้าซึ่งมันขัดกับความเปลี่ยนแปลงของโลกอย่างชัดเจนฉะนั้นเมื่อมันขัดกับกระแสโลกคนพวกนี้ต้องออกแรงอย่างมากในการปกป้องในสิ่งที่ดำรงมาในอดีตให้คงอยู่ต่อไป นอกจากนั้นนายชูพงศ์ก็ยังแสดงการปกป้องคณะนิติราษฎร์ว่าเป็นกลุ่มนักวิชาการที่มีแนวคิดบริสุทธิ์และโจมตีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะซึ่งแสดงความไม่เห็นด้วยกับหลักการที่มีการนำเสนอออกมาจากคณะนิติราษฎร์ว่าเป็นพวกปกป้องเผด็จการราชาธิปไตยกลุ่มหนึ่งที่ดำรงอยู่ในสังคมและพยายามทำทุกอย่างเพื่อโค่นล้มรัฐบาลตัวแทนประชาธิปไตยอย่างพรรคเพื่อไทย
ดังนั้นวันนี้ผมต้องขอปรบมือและก็ยกย่องนะ คณะนิติราษฎร์ คณะนิติราษฎร์นั้นนะครับนอกจากไม่กลัวแล้วนะก็ได้แสดงออกซึ่งนะเราเรียกว่าวุฒิภาวะที่สูงส่งนะ คณะนิติราษฎร์เขาได้มีวุฒิภาวะที่สูงส่งครับวุฒิภาวะที่สูงส่งตรงไหนครับเขาสามารถเนี่ยเอาความรู้ทางวิชาการนะครับ มานะนำเสนอต่อสังคมไทย โดยไม่มีลักษณะของความมีอคตินะไม่มีลักษณะของความกลัวต่อสิ่งชั่วร้าย และก็ไม่มีลักษณะก้าวร้าวครับ นี่คือลักษณะสามอย่างนี้ของกลุ่มนิติราษฎร์จึงทำให้เป็นข้อเสนอที่มีพลังครับ ที่มีพลังครับ และท่านเห็นไหมครับคณะนิติราษฎร์มีไม่กี่คนหรอกครับ แต่พลังวันนี้ที่มันเกิดพลังอย่างยิ่งใหญ่ ของถูกไหมครับ ของถูกมันมีพลัง ไอ้ของผิดเนี่ยมันเยอะมันก็ไม่ค่อยมีพลังหรอกครับนะผมบอกแล้วไอ้ของผิดเนี่ยนะจากเยอะเนี่ยเดี๋ยวมันก็เหลือน้อย เป็นไงล่ะครับที่47 48 49เป็นไงเยอะเหลือเกินนะพี่บุตรเยอะเหลือเกินเต็มถนนไปหมดนะไอ้การเลเวละลาดนะไอ้พวกโปรเจกต์ทั้งหลายเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดนะแล้ววันนี้เป็นไงครับไปไหนหมดนะพี่บุตร
ครับ หายจ้อยเลยครับ
สุดท้ายนายชูพงศ์สรุปเอาเองว่ากระบวนการประชาธิปไตยวันนี้ที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นหัวหอกยังหนีไม่พ้นจุดเสี่ยงของการจ้องทำลายล้างของพวกเผด็จการราชาธิปไตยอย่างพรรคประชาธิปัตย์พันธมิตรศาลปกครองทหารไม่จบไม่สิ้น และสภาพการทำงานของพรรคเพื่อไทยที่หลายคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นไปอย่างกระท่อนกระแท่นก็เป็นผลส่วนหนึ่งจากแรงการปะทะกันระหว่างอำนาจประชาธิปไตยและอำนาจเจ้ารวมถึงอุปสรรคขัดขวางต่างๆนานาที่ฝ่ายเผด็จการสร้างขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎหมายเรื่องระบบศาลและอีกหลายๆเรื่อง
สิ่งที่วันนี้ที่จะต้องพูดกันอย่างหนักๆก็คือว่า รัฐบาลอย่ามัวแต่ทำการตลาด ทำการตลาดทำให้คนเนี่ยนะโอ้โหชื่นชมนะหรือว่าติดตามกับผลงานรัฐบาลหรือชื่นชมกับรัฐบาล นะอันนั้นเป็นเรื่องแค่การตลาดครับและใช้สินค้าของรัฐบาลกันแหละครับซื้อสินค้าซื้อพรรคเพื่อไทยกันนะครับ แต่ปัญหาการเมืองนั้นไม่ใช่การตลาดครับปัญหาการเมืองคือจะสู้กับฝ่ายเผด็จการอย่างไรครับไอ้ตรงนี้รัฐบาลต้องทำนะควบคู่กันกับการตลาด นะ ที่หัวใจครับหวังว่าพวกเรานะหรือว่าฝ่ายรัฐบาลนะที่คิดว่าเป็นพวกเราคงจะฟังอยู่บ้างนะพี่อุทัย
ครับครับ
นะ ไอ้เรื่องที่จะทำให้ประชาชนเนี่ยวันนี้เนี่ยนะหลง นะดีใจปลื้มใจนะกับรัฐบาลหรือว่านะตื่นตาตื่นใจกับรัฐบาลนะ แต่ละกิจกรรมที่รัฐบาลทำนั้น อันนี้เนี่ยนะ ผมถือว่ารัฐบาลประสบความสำเร็จมากนะครับทำได้อย่างดีอยู่แล้วในเรื่องการตลาด แต่ในเรื่องการเมืองวันนี้นั้นจะต้องทำให้พี่น้องประชาชน นะคนไทยเรานะครับ กล้าที่จะลุกขึ้นมานะนี่พูดกันตรงไปตรงมานะ กล้าที่จะลุกขึ้นมาและสู้กับพวกเผด็จการที่มันยึดอำนาจนะที่มันก่อการรัฐประหาร
ซึ่งสำนักข่าวทีนิวคงไม่จำเป็นต้องขยายความต่อไปว่าที่สุดแล้วนายชูพงษ์จะสื่อความอะไรให้ย้อนกลับไปดูวิธีคิดของคณะนิติราษฎร์กับข้อเสนอ 5 ปีรัฐประหาร 1 ปีนิติราษฎร์ 1. การลบล้างผลพวงของรัฐประหาร 19 กันยายน 2549 2. การแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 3. กระบวนการยุติธรรมกับผู้ต้องหาหรือจำเลยผู้ได้รับความเสียหายภายหลังเหตุการณ์รัฐประหาร 19 กันยายน 2549 4. การยกเลิกรัฐธรรมนูญปี 50 และการจัดรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เพราะวันนี้มุมมองของสมาชิกพรรคเพื่อไทยบางคน คนเสื้อแดงจำนวนหนึ่ง คณะนิติราษฎร์และขบวนการล้มเจ้า มีลักษณะเข้าข่าย เกือบจะเรียกว่าเป็นเนื้อเดียวกันเข้าไปทุกขณะแล้ว ในความทับซ้อนของรายละเอียดและเป้าหมายของการสื่อความจากการต้านรัฐประหารไปสู่แนวคิดซ่อนเร้นเพื่อการเปลี่ยนแปลงที่ถูกมองว่าอาจไปไกลกว่าการปกครองอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ชนุตราเพชรมูลสำนักข่าวทีนิวรายงาน
ยังคงต้องติดตามความเคลื่อนไหวของกลุ่มนิติราษฎร์ต่อไปอย่างใกล้ชิดนะครับหลังจากที่อาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์แล้วก็นายชูพงษ์ถี่ถ้วนได้ออกมายืนยันแล้วนะครับว่ากลุ่มนิติราษฎร์ก็คือพวกเดียวกันนะครับ
ช่วงต่อไป อย่าเอ็นไปล้วงตับแดงไซเบอร์ สุงสิงล้มสถาบัน เขารู้กันทั่วทักษิณหล่อเลี้ยงแดงล้มเจ้า
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก